หลังจากพิธีกรคนดังกาละแมร์ พัชรศรีเบญจมาศได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีการโฆษณาเกินจริง เจ้าตัวอ้างว่าไม่รู้กฎหมาย และไม่รู้ว่าการรีวิวตามความรู้สึกนั้นจะเป็นเรื่องที่ผิดนะคะ จนทำให้เกิดกระแสต่างๆขึ้นในโซเชียลมากมาย มีการวิพากษ์วิจารณ์กันตามมาค่ะ ล่าสุดนะคะในโลกโซเชียลก็ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอขณะที่สาวกาละแมนั้นกำลังไลฟ์สด สาธิตการชงเครื่องดื่มค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์ของตัวเอง พร้อมกับบรรยายสรรพคุณว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ กินแล้วเนี่ยไม่ทะเลาะกันด้วย โดยผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งก็ได้โพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมกับระบุแคปชั่นสุดฮาเอาไว้ว่า กูชอบอันนี้กินแล้วเลิกทะเลาะกับผัว ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันขึ้นมาอีกซึ่งจากคลิปพิธีกรคนดังได้พูดถึงสรรพคุณของสินค้าของตัวเอง ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โดยอ้างว่ามีลูกค้าแจ้งมาหลังจากได้ดื่มเข้าไปบอกว่า มีลูกค้าคนหนึ่งตั้งแต่แรกเลยนะ แรกๆเลยนะ เธอบอกพี่วันหนึ่งไม่ไหวแล้ว ตีกันในบ้าน คือไม่รู้จะทำยังไงแล้ว หนูเลยชง power shot กินเลยผัวเมีย เฮ้ย สงบว่ะ พี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เหตุการณ์สงบ เลิกอารมณ์เสียคือสมองมันทำงานไม่สมบูรณ์ มันไม่มีอาหาร อันนี้คือยกกล่องสินค้าขึ้นมาโชว์ อาหารพลังของสมอง งานนี้ค่ะทำเอาชาวเน็ตหลายคนเลยนะคะ ถึงตอนนี้กำลังมีกระแสอยู่ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นมาอีก มีการเข้าไปคอมเมนต์กันหลากหลายข้อความโดยบอกว่าขั้นกว่าสรรพคุณน้ำหมักป้าเชงและมะนาวรักษามะเร็ง ซื้อมากินเพราะไม่อยากทะเลาะกับผัว ไหนผัว แฮชแท็กกะละแม